สวัสดีครับ วันนี้มา ขออนุญาตนะครับ แนะนำ การต่อ อระบบ Magnetic Connector นะครับสำหรับ การใช้ไฟกระแสตรงไฟ ดี ซี ในการควบคุมคอยนะครับของ Magnetic Connector นะครับ พอดีผมต้องต่อ อลูกลอยนะครับลงไปในน้ำนะครับเพื่อจะให้ตัดการทำงานของปั๊มน้ำเวลาน้ำหมดแล้วนะครับ วงจรนี้ผมก็ออกแบบมาและมองเห็นว่ากระแสตรงนี้ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับในการใช้เพราะผมจะปล่อย กระแสตรงลงไปในถังน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงจรก่อนแล้วกันนะครับ วงจรตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น เริ่มจาก switching นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ นะครับแล้วตัวนี้ก็ตัวจะเป็น switching นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ นี่นะครับ แล้วตัวนี้บวกก็จะลงมา นะครับไล่มาตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะต่อเข้ากับ ลูกลอยนะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ลูกลอยนะครับ สวิตช์ ลูกลอยนะครับ ตัวนี้มานะครับแล้วตัวนี้ก็จะ ผมจะต่อลงมาที่ตัว สวิตช์นะครับ ผมจะใช้เป็นระบบ Start Stop นะครับ ตัวนี้ก็มาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ Stop นะครับ แล้วตัวนี้อ่า Stop ตัวนี้จะอยู่ในต่อในสถานะ เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี เสร็จแล้วก็ลงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าตัวนี้ ผมก็จะมาเข้าที่ตัว Magnetic นะครับอันนี้ก็จะ ลากมาที่ตัว Magnetic นะครับ ที่หน้าสัมผัสเอ่อสิบสาม แล้วก็สิบสี่ นะครับ นะครับหน้าสัมผัสจะอยู่ตรงนี้ สิบสามกับสิบสี่ที่อยู่ด้านข้างของตัว Magnetic นะครับ และตัวหมายเลขสิบสี่นี่นะครับ สิบสี่ตัวนี้ผมตอนก็จะผ่านตัวสวิตช์ ตัวสตาร์ทนะครับ สตาร์ทแล้วตัวนี้ก็จะต่ออยู่ในตัว เอ็น โอ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมาที่ตัว ขั้วบวก กับขั้วลบ นะครับ ของตัว ตัวนี้ก็จะลากมาเลยนะครับ ของตัวคอยนะครับ อันนี้คือตัวเป็นคอยของตัวแมกเนติก เป็นคอยนะครับ จะเป็นคอย A คอย B แล้วนะครับ เป็นบวกกับลบ ผมให้เป็นบวกกับลบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คอยตัวนี้ก็จะอยู่ ที่ตัว แมกเนติกตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล หนึ่ง นะครับ แอล สอง แอล สาม นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวขานี้นะครับ ก็จะเข้ามาที่ขา สิบสี่ ตัวนี้ นี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหน้าสัมผัส สิบสาม สิบสี่ จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือตัวเดียวกัน นะครับ สิบสาม กับ สิบสี่ ตัวนี้ ของตัวแมกเนติก นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟ แล้วเราก็จะปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เข้ามาที่ แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แอล สอง ตัวนี้จะเป็น N นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว มอเตอร์ ตัวนี้ก็จะลงไปที่มอเตอร์เลยนะครับ ไม่กลมซะแล้วนะ มอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ นะครับ ในลักษณะวงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ คราวนี้เราไปดูของจริงเลยนะครับ ว่า ผมผมต่อไว้ยังไงนะครับ พอดีผมต่อไว้แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สวิตช์ลูกลอยนะครับ ที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าน้ำ น้ำยังเต็มอยู่ ลูกลอยก็จะลอยขึ้นเนี่ยผมผมจะติดลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลา น้ำ น้ำเต็มอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ สวิตช์ก็จะทำงาน แต่ถ้าปล่อยลงไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัดการทำงานนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองเปิดการทำงานก่อนนะครับ อ่านี่ผมเปิดเปิดลองเปิดให้มันทำงานดูนะ อ่าแล้วผมก็เปิดไฟเอ่อ เข้าตัว switching ตัวนี้นะครับ เอ่อ switching ผมต่อไฟไว้แล้วนะครับ และส่วนตัว อ่าสวิตช์อ่าตัว start stop start stop ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊บลูกลอย อ่านี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สวิตช์ start stop นะครับ พอดีเครื่องมือเต็มโต๊ะ โอเค ทีนี้เรา สตาร์ทก็กดปุ่มสีเขียวนะครับ นะครับที่ในจังหวะแรกก็คือว่าตัว ตัวสตาร์ทนะครับที่เราต่อ เอ็น โอ นะครับขนาน ไปกับตัวหน้าสัมผัส เอ็น โอ ของ magnetic นะครับตัว สิบสาม กับ สิบสี่ ขา สิบสาม สิบสี่ แต่ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บ จอก็ทำงานนะครับ ไฟเหลืองก็จะโชว์นะครับการทำงานตัวนี้ lamp ตัวนี้นะครับ นะถ้าเรากด stop ตัวนี้มันก็จะหยุดการทำงาน อ่าไฟก็หยุดการทำงาน แต่เราจะไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับอันนี้ผมจะลองกด start ดูนะครับ กดปุ๊บ อ่า ทำงานแล้วนะครับ นี่อันนี้คือหยุดการทำงาน ส่วนตัวนี้ก็คือว่าประกอบไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะไปติดตั้ง อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะว่าสำหรับติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวอยากจะให้ดู ตัว บริเวณห้องน้ำที่ผม ติดตั้งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมทำไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์เดี๋ยวเราจะต่อเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับสองอ่าตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของ ตัวมอเตอร์นะครับตัวนี้เราก็จะมีเกจนะครับแล้วก็มี pressure นะครับ pressure แรงดันนะครับสำหรับตัดเวลาที่ แรงดันสูงนะครับ เวลา เครื่องซักผ้ากับเครื่อง อ่า เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับหยุดการทำงานนะครับ ตัวนี้แล้วตัวนี้จะเป็นวาล์วน้ำทางเดียวนะครับให้ไหลทางเดียว ให้ไหลมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเสร็จ ตัว magnetic นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกทีหนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าสายยาวออกตรงนี้นะครับ ออกไปด้านนอกนะครับ ใช้สองระบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดประกอบร่างกันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา ทำรีวิว อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมแต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะใช้งานได้นะครับเออเดี๋ยวผมเทสลูกลอยให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถตัดได้ไหมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้สถานะนะครับ ทำงานอยู่นะครับ ทีนี้อ่า ถ้าสมมติผมมาลูกลอยนะครับ ปิดนะครับ อันนี้ปิดกันนะครับ สตาร์ทปุ๊บ สมมุติทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือลูกลอยนะครับ ถ้าสมมุติน้ำหมดถังนะครับ น้ำหมดถังตัวนี้ ลูกลอยร่วงลง อ่า นะครับ มันก็จะตัดระบบ แต่ถ้ากลับมาอีกที ปุ๊บ มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องกดปุ่ม สตาร์ท ก่อน โอเค แล้วตัวนี้ก็จะเป็น นี่ อันนี้การตัดการทำงาน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราประกอบร่างกันเมื่อไหร่ เดี๋ยว ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงครับ ขอบคุณครับ